สวัสดีครับ วันนี้สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านนะครับ เราก็ยังอยู่กับ รถโอเล็กนะครับ กับเครื่องเวนการ์ด18 แรงนะครับ วันนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมจะใส่คอยไฟแต่ว่า ผมจะถอดจานไฟมาทำความสะอาดก่อนนะครับ อันนี้เบอร์ 30 นะครับ เบอร์ 30 ตอนแรก ว่าจะทำอุปกรณ์นะครับทีนี้เราสามารถเคาะได้ครับเคาะ ผมใช้ทองเหลืองนะครับ เคาะตรงนี้ เคาะแล้วก็หมุนนะครับ เคาะแล้วหมุนหมุนนะครับ หมุนเอานะครับเนี่ยมันตอนนี้มันหลุดแล้วเนี่ยผมก็เลยไป ทำคลิปไว้นะครับ เพื่อซ่อมมันหลังนะครับ จะได้จดจำได้นะครับ นี่ใช้บล็อกเบอร์ 30 นะครับ บล็อกเบอร์ 30 แล้วก็จะมี ลิ่มนะครับลิ่ม ครึ่งเสี้ยวนะครับ ตัวนี้ล็อกน็อตตัวนี้ล็อกกับไอตัวพัดลมนะครับ ทีนี้ผมจะถอดขึ้นมานะครับ มันจะมีแม่แรงดูดหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตั้งไว้ เพราะว่ามันต้องใช้สองมือนะครับ ต้องใช้สองมือที่จะเคาะขึ้นมานะครับ ผมก็ไม่มีอะไรตั้งนะครับเดี๋ยวนะครับ ผมจะตั้งมือถือไว้ก่อนผม น่าจะพอได้เห็นมั่ง นะครับ นะครับ นี่ฮะถอดแล้วครับ โอเคครับนี่ฮะนี่สภาพเป็นไงบ้างครับนี่มีแต่ขี้ดิน มีแต่ขี้ดินเลยนะครับเพราะว่าเราตัดได้เป็นจำนวน นะครับอันนี้นี่ลิ่มครึ่งเสี้ยวนะครับ เก็บให้ดีๆนะครับ ทีนี้ผมต้องทำความสะอาดเราก็เป่าทำความสะอาดจริงๆมันมีรูครับเป่าออกได้ แต่ผมอาศัยผมทำอย่างนี้ จริงๆเที่ยวหลังเนี่ยเราเป่าได้เลยสามารถเป่าได้ เป่าทำความสะอาดได้นะครับเห็นไหม นะดูสิครับเนี่ยคอยไฟเนี่ยมัดไฟ อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดความชื้นความอะไรเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราทำสะอาดนะครับ แล้วมาดูจาน มาดูไฟวิวของเขานะครับดูครับมีแต่ขี้ มีแต่ฝุ่นเลยครับดู นี่ก็ไฟก็เดินไม่สม่ำเสมอเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับเห็นปะ นี่ครับมีแต่ขี้ดินหมดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมพลิกให้ดู โอเคเนี่ยฮะ ดูสิครับ สกปรกมาก เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดนะครับเนี่ยผมอยากให้เห็นว่าข้างในนี้มันจะเป็นยังไงถ้าผมใส่คอยไปโดยที่ไม่ทำความสะอาด นะครับก็ถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่เครื่องเวนการ์ดนะครับ18แรงก็ ถ้าอายุการใช้งานมันนานแล้วก็ควรถอดมาทำความสะอาดบ้างนะครับเพราะว่า เนี่ยขี้ดินเนี่ยนี่รูนี้นะครับรูข้างบนเนี่ยสามารถเป่าออกได้ อันนี้มันขี้ดินอุดแล้วมี2รูนี่ยังมีน็อตอยู่ก็เลย ยังมีช่องนะฮะมันจะมีลมรูเป่านี่ อันนี้น็อต เนี่ยถอดได้ ตัวนี้ถอดได้สามารถเป่าผ่านทะลุไปได้นะครับก็ดีขึ้น ถ้าไม่ถอดนะถ้าไม่ถอดตีนี้ขึ้นมาแต่ไหนถอดแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยดีกว่า นะครั้งเดียวมันก็จะได้ ใช้ไปตัดปัญหาไปว่าไฟไม่ออกเพราะอะไร ตัดเป็นข้อๆไปนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะทำความสะอาดก่อนแล้วผมจะมา ติดตั้งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอดู มองเห็นไหม เดี๋ยว ตรงนี้เห็นไหม มันก็ทำให้ มัน กระแสไฟมันเดินไม่สม่ำเสมอ เสียงดังหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนแล้วก็เสียงดังมาก นะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาผ้าทรายนะครับถูหน้านี่หน่อยนะครับ ถูระวัง ทองเหลืองหน่อยนะครับระวังไอ้ทองแดงหน่อยนะครับถูทำความสะอาด ทั้งสองอันตรงนี้ก็สะอาดแล้วนะครับแป้นนี้ก็สะอาด สะอาดเยี่ยม เยี่ยมนะครับเป่าแล้วนะครับโอ้โห ก็เดี๋ยวจะทำการประกอบนะครับขึ้นเข้ากลับขึ้นกลับเข้าไปนะครับ ก็วิธีการประกอบก็เอาลิ่มนะครับ ครึ่งเสี้ยว ที่ไหนนี่ อันนี้ฮะลิ่มครึ่งเสี้ยวนะฮะมันอยู่ตรงนี้ จิตก่อน นี่ฮะ ใส่ตรงนี้เลยโป๊ะเข้าไป ลิ่มครึ่งเสี้ยว แล้วก็ใส่จานไฟวิวเข้าไป เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้เลย จะได้เห็นไปด้วยกัน ได้เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับก็ทำกันไป อยากทำให้เห็นนะครับนี่ ใส่เข้าไป ตรงกับริม นี่เรียบร้อย นี่ฮะ ตรงกับริมพอดีนะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วก็ใส่ น็อตได้เลยนะครับน็อตได้ แค่นี้เอง ทีนี้ก็สะอาดแล้วนะครับ ก็ยิงด้วยบล็อกนะครับ ยิงด้วยอันนี้ผู้ช่วยนะครับนี่ฮะ โอซุกะ นี่ฮะ นี่อันนี้ถอด ถ้าบิดถ้าดันตรงนี้มานี่เขาจะเป็นตัวล็อก นะฮะใส่เลย อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ ซ้ำอีกที ปากกามาร์ก เที่ยวหลังถ้ามันขยับก็คือเราจะได้รู้ การถอดออกยากมาก เดี๋ยว นี่ครับ QC เรียบร้อยนะครับ 70 66นะครับ โอเคนะฮะเนี่ย mark เดี๋ยว ผมจะใส่ คอยไฟแล้วนะครับ ได้คอยแล้วครับคอยตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวเทียบครับไม่ได้ใส่ของแท้ ตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยเอามันบอกเลยเอาอยู่นี่นะครับแล้วก็ใส่ไฟอยู่ข้างหลัง ครับเดี๋ยวผมจะใส่อยู่ประมาณจุด 0.2 นะครับ ของ feeler gauge มองเห็นไหม เล็กๆ 0.2 นะครับ ก็ไม่ห่าง ไม่ชิดเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้ง ถ้ามีขากล้องมาตั้งตัวนี้ก็ดีนะครับ เทคนิควิธีการ ที่จะบอกอีกทีหนึ่งก็คือไฟตัวนี้นะครับ เราต้องเสียบก่อนเลยนะครับเสียบให้มั่นใจว่าเข้าสนิท นะดีนะครับ แล้วก็ ค่อยใส่ไปนะครับ ตรวจตราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ วางแนบเข้าไป ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วผมก็ถ่ายไปเลยนะครับถ่ายไปด้วย เดี๋ยววันนี้จะ ยาวนิดหนึ่ง นะครับเนี่ยเห็นไหม เสียบไปให้แน่นๆเลยนะครับ ทมอยู่มันต้องถอดอีกมันไม่ได้นะครับถอด ถ้าไปหลุดกลางคันเนี่ย ยุ่งเลยนะ ถ้าใส่แน่นแล้วก็ใส่เพจใส่ซิมเข้าไปข้างในนี้เลยนะครับ ก็ให้มันหนีบเนี่ยให้มันหนีบเลย เห็นไหมครับ ไหนมัน เห็นซิมไหมครับ ใส่แนบไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่น็อต ให้มันหนีบซิมเลยครับ โอเคนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมประกอบก่อน ครับผมใส่แล้วเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมแก้ไขเป็น 0.25 นะครับ ก็มันองศาของตัวเก่าตัวใหม่มามันไม่รับกับ โค้งมนของไฟวิวนะครับ มันจะตัดตรงๆมาเลยนะครับ นี่คือข้อเสียของเทียบนะครับ องศาของ taper นะครับที่ใกล้น็อตนะครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นคม ถึงก่อนนะครับแล้วก็ มันจะเป็นมันไม่รับนะครับ ตรงนี้ ก็แก้ไขเป็น 0.25 ให้มันห่างมันนิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันจะตีนะครับเวลาเราสตาร์ทไปมันจะตีแต๊ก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 ก็จะสึกไปแต่ว่าถ้าเราเผื่อไว้ มันก็จะไม่ตีนะครับนี่ก็คือแก้ไขนะครับถ้าของใหม่ของแท้ของเขาเลยจะรับองศา กับไฟวิวนะครับเนี่ยจะรับเลยนะครับ อันนี้ของเทียบนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันจะไม่ค่อยรับนะครับจะยาวตรงนี้กับตรงนี้แล้ว มันจะโดนก่อนเพื่อนนะครับ สองข้างนี้เหมือนกันครับ ที่ผมเคยใส่มานะครับเอาเดี๋ยวผมจะลองนะครับไม่ได้ใส่น้ำมันก็นี่ฮะเป็น จะไม่หยอดน้ำมันนะครับแต่ผมจะลองว่ามันโอเคไหม เดี๋ยวมาลองกันครับผม ผมได้ลองเครื่องแล้วนะครับ โอ้โห จะลองไปตัดดูนะครับว่ามันจะตัด หรือเปล่าแล้ว ครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกว่ามัน จะทำอะไรหรือเปล่าครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ